เอา คลิปนี้ จะเดินทางไป อำเภอสตึกครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี พ่นสีโดยจานชูครับ เป็นไงครับ จานชูเราน้อยสองคนครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้ลูกพี่ก็ไม่ปิดกระจกแน่เนาะ ฝุ่นเข่าแม่ ขับรถยังไงไม่ปิดกระจกฝุ่นเข้า โอ้ จานี่ จานชายรับหน้าที่ครับ ขับขึ้นให้ครับ <coughs> ปั่นก่อน โอ้โหเองรอรอรออ่ะ สุดจัดเลย เออ ร้อยสี่สิบ สเปอร์ กันไหน ถอยเลยถอยเลยถอยเลย <coughs> ท่อเกใหม่ป้ายแดงครับอันนี้ก็ ถอยมาใหม่ครับแมคโครก็ถอยมาใหม่ แพ็คคู่เลยครับ โกโก้ เอ้ยอันนี้ โกโก้อันนี้ มาดูจานชายเขาจะเดินขึ้นยังไงอะสเต็ปสเต็ปการขึ้น อันนี้สิบล้อนะ ไม่ค่อย น่ากลัวเท่าไหร่ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยจะเดินขึ้นเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย อู้ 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 อู้ชันเด้หัวหน้าชัน ชัน ถอยถอย กดกดตัวดีกว่า กดตัวดีกว่า เทเลอร์มันชัน <laughs> อีกอีก เทเลอร์มันชันนะ หางมัน ชันไป ดีดไหมนี่ดีดไหมนี่ เฮ้ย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  ดีดปะ โอ้ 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 เออต้องกดอย่างนี้แหละ เดี๋ยว และ ผ่อนคันเร่งหน่อยวะนะ เบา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 พี่ อ้าว คือเทรลเลอร์เทรลเลอร์แต่ละคันไม่เหมือนกันครับ บางคันก็ หางมันก็ไม่ค่อยชันบางคันหางชันครับ แต่ถ้ารถ รถ ถ้าขนาดนี้ผมว่าขึ้นมาแล้วก็บิดกดแล้วก็ กดตัวแล้วก็ อ่าเดินดีกว่าครับ <coughs> มันเบียดฝั่งนี้หลายใช่วะหน่อยใช่วะ มันเบียด เออถูกแล้ว ต้องให้มันหนักฝั่งนี้แหละ ต้องให้มันหนักฝั่งนี้ถูกแล้ว เพราะถนนมันเอียง ถนนมันเอียงข้าง
เอามานิดนึง นิดเดียว
โอ้สิบล้อต้องเดินมาชิดเลยเนาะ อ้าว สวยงาม
ไม่ดีเว้ย
ฮะ <coughs> ไม่ ต้องให้มันหนักฝั่งนี้ถูกแล้ว ต้องให้มันหนักฝั่งนี้
รถมันเอียงนี่ไง
เพราะว่าถนนลาดยางมันจะเอียงนู่น
ถนนมันเอียงนู่น
ใช่ มันต้องขึ้นให้หนักฝั่งฝั่งคนขับอยู่แล้ว มันถึงจะขับดี นี่แหละแบบนี้ถูกต้องแล้ว มันต้องหนักฝั่งนู้นหน่อย
พร้อมยัง
ฮะ เป็นไงพี่ พี่กะจะเดินขึ้นเลยเหรอ โอ้ร้อยสี่ยังขึ้นยากเลย
ไม่ไม่มันคิดว่าหางมันเหมือนของเรา
หางมันนี่เกิน
ไม่เหมือนอันนี้ต้องค้ำเดินขึ้นไม่ได้ครับต้องค้ำ
อืม อืม
ต้องค้ำตูดต้องค้ำ
คิดว่าหางมันเหมือนอันนู้นไง
ใช่เนาะ
มันมันชันเกิน
นี่มันต้องประมาณเนี้ย
ต้องค้ำ
นี่นี่ออกออกตัวนี้เสริมมานิดหน่อย
ใช่
เออ นี่มันมันนี่เลยเนาะ มันห่างพื้น
มันก็จะยากเวลาลงเนินเลย บอก
อืมมันปอก
แต่มันต้องค้ำอย่างเงี้ยต้อง ไป
ไอ้ที่เราไม่ได้เร่งเครื่องซื้อตัวไหนก็เร่งนิดเดียว
ขับเอง
เรียบร้อยยัง ค่าเสียหายค่อย คุยตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกที
ส่งไปในไลน์ก็ได้
ได้ค่อยมาคุยกันเขาโอนมาให้
อืม
ไป
ส่งมีบินมีอะไรอยู่ ไป เดี๋ยวมันสิคำ เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนครับขอบคุณมากเลยครับผม
เอา ไปกับเขาด้วยไหมอ่ะ เอารถดำไปด้วย
เดี๋ยวนายค่าขึ้นผมล่ะ ซื้อรถแถม
เออ ไปคุยวะไป
ทวงค่าขึ้นหน่อย
ไปคุยวะ ไป ไปคุย
ทำไงจะกล้า
ไป
ซื้อรถแถมคนขับ
คุยกับเขาไหม
วันนั้นก็ได้
เดี๋ยวถามเพื่อนไหนเดี๋ยวถามเพื่อนไหน อาจารย์ชายเขาบอกเขาขอค่าขับขึ้นหน่อย
ได้ได้ เดี๋ยวจัดการให้
เขาขอค่าแนวแนวถอนแนวถอน เดินทางปลอดภัย ไปแล้วครับ โอ้เอาเทรลเลอร์มารับเองเลย หนักหน้าไปไหมน่ะ ฮะ เบาเด้อเบาเด้อเบาไปไปไป เลยไปเลย พอดีป่ะ
ถ้าพวกขับขึ้นมาโค้ยมันจะขวดใหญ่ได้หรอตาเรา
เออ หนักหนาป่ะ หรือพอดี ฮะ พุ่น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 ใส่หมวกนั่นนะ ไปเดินทางปลอดภัยครับ มัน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 เฮงเฮงรวยรวย เท่าแก่ใหม่ป้ายแดงปีนี้ครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ